สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ผมพามาดูร้านปั๊มกุญแจ <laughs> เอาอะไรวันนี้ ยังไม่ถึงห้านาทีเลยเสร็จละไหนดูหน่อยดิคะ เท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทสองอย่างเนี่ยนะ
ใช่ อันละสิบห้าบาทกว่า
โอ้ตก นี่ฮะ ตกดอกละสิบห้าบาท อ่ามาได้นะคะที่ เดี๋ยวผมซูมถนนให้ดู อ่ามหาจักรอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่ ทำทำแป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวจริงๆเพราะว่า เหมือนตอนนั้นผมจะมาทำ อันนี้ ถ้าเป็นที่อื่นน่าจะยี่สิบบาทหรือว่าสามสิบบาท ส่วนอันนี้ผมเคยไปถามในบิ๊กซีห้วยขวางละ โซโล ไหนดอกจริงวะ นี่นี่อันอันนี้อันนี้คือดอกจริงของมัน โซโล อันนี้ คิดผม ดอกละร้อยห้าสิบ พอมาเจอร้านนี้ดอกละสิบห้าบาทคือต่างกันสิบเท่าเลย อยู่ตรงนี้ฮะอ่า ตรงนี้คือถนน เจริญกรุงตรงข้ามนี่ก็เป็นคลองถม มาละดูดูหน้าบูดหน้าบูด เอาเก็บแล้วเก็บแล้วเดี๋ยวรีบไปแล้วค่ะเดี๋ยวตำรวจมา สามสิบห้าบาท เจ๊ <laughs> นี่นะครับเป็นร้านเล็กๆเนาะ อ่าอยากแนะนำ เพราะว่าถูกมากแล้วก็ทำไว ไม่ถึงห้านาทีเสร็จเลย แต่ฝั่งนี้ก็จะรถติดหน่อยนึง ผมยอมขับมาจากห้วยขวางดินแดงอะ่ะ เพื่อมาปั๊มที่เนี่ย ถือว่ามาเที่ยวด้วยล่ะ แค่นี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาฟาร์มมาฝาก